คุณเชื่อไหมว่ามีคนคนหนึ่งที่รอดจากการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ถึง2ครั้ง แล้วเขามาบอกเล่าเรื่องราวให้โลกได้ฟัง เรื่องนี้ไม่ใช่นิยาย แต่มันเป็นความจริง ซึโตมุ ยามากุจิ วิศวกรรมจากบริษัทเรือ โรงงานในฮิโรชิมา ชายคนหนึ่งที่ชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล วันที่ 6 สิงหาคม 1945 ยามากุจิอยู่ในฮิโรชิมาเพื่อทำงาน วันที่เครื่องบินเปิดประวัติศาสตร์ ท้องฟ้าสว่างวาบ ระเบิดลูกแรก เมืองถูกทำลาย เสียงระเบิด แสงไฟแผดจ้า เขาได้รับการบาดเจ็บแต่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วรอดออกมาจากซากเปลวไฟได้ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาพยายามหาทางกลับบ้านไปนางาซากิ แม้ร่างกายยังบาดเจ็บ เขาก็ยังยืนหยัดเดินทาง ด้วยความหวังจะพักฟื้นที่บ้าน แต่ในเพียงแค่3วันให้หลัง ขณะที่เขากำลังเล่าเหตุการณ์ฮิโรชิมาให้เพื่อนฟัง ฟ้าก็สว่างวาบอีกครั้ง ระเบิดลูกที่2ทิ้งลงที่นางาซากิ ยามากุจิรายงานว่าเขารอดอีกครั้ง 2 เมือง 2 ระเบิด หลังสงครามยามากุจิกลับไปทำงาน ใช้ชีวิตกับครอบครัว แต่เขายังต้องทนกับผลกระทบต่อสุขภาพ แผลไหม้ ปัญหาตับ และการต้องตรวจสุขภาพเรื้อรัง ต่อมาเขากลายเป็นเสียงสำคัญ เรียกร้องให้โลกอย่าลืม และอย่าใช้พลังทำลายแบบนี้อีก เรื่องของยามากุจิไม่ใช่แค่เรื่องโชคดีหรือเวรกรรม แต่เป็นคำเตือนของพลังมนุษย์ที่ถูกสร้างขึ้น พลังที่สามารถทำลายชีวิตได้เป็นจำนวนมาก